วันนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยโททศพลไชยโกมินทร์ท่านได้รับเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหานะครับของพี่น้องประชาชนที่ตำบลแก่งเสี้ยนหมู่สี่ที่รับได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับปัญหาในเรื่องของน้ำของไฟ และวันนี้ครับอยู่ระหว่างการประชุมนะครับของ คณะกรรมการผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่าน เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับในเรื่องของข้อสรุปที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีครับ
อบตมีหน้าที่เพราะว่าอบตเนี่ยเป็นกิจการตรงนี้อบตตั้งให้หมู่บ้านหมู่บ้าน
ทางทางมาประชุมด้วยกันหรือว่า มาประชุมด้วยกัน เดี๋ยวถ้าทางมา
โทรไปทาง ไฟฟ้าจังหวัดให้ไปติดมิเตอร์พวกเราเลยนะครับและเดี๋ยวทางอบตจะนำเงินไปจ่ายไม่เกินวันศุกร์นี้นะครับถ้าเป็นไปได้วันนี้ได้ยิ่งดีเพราะนายอำเภอก็ไม่อยากเป็นตัวประกันว่าไฟฟ้า ครับก็ก็ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนมากครับที่ร่วมด้วยช่วยกันครับขอปิดการประชุมครับ
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ เกิดปัญหาเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องน้ำเรื่องไฟนะครับที่แก่งเสี้ยนหมู่สี่และวันนี้ท่านนายกนะครับก็ได้มาประชุมกันเสร็จสิ้น วันนี้ครับท่านมีความรู้สึกยังไงฮะเกี่ยวกับการแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนครับ
ก็ จริงๆแล้วก็เป็นข้อห่วงใยของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่าน ทศพลใจกุมินนะครับตลอดถึงท่านนายอำเภอ นะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนในจังหวัดก็ มีความห่วงใยที่ชาวบ้านเดือดร้อนนะครับแต่ปัญหา น้ำไฟของของของตำบลแก่งเสี้ยนเรานะครับ ไม่ได้มีปัญหาไปทั้งตำบลนะครับมีปัญหาเฉพาะหมู่สี่
ครับ
ครับหมู่สี่ค่าน้ำเนี่ยค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำค่าไฟเนี่ยค่าไฟฟ้าที่ต้องชำระค่าน้ำเนี่ยเดิมมีปัญหาที่หมู่สี่ ซึ่งหมู่สี่เนี่ยคือการการบริหารจัดการน้ำนะที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่นายกท่านเก่านะครับในที่ประชุมก็รู้อยู่แล้วว่า ผมเองผมเพิ่งมารับตำแหน่งปีหนึ่งปี
ครับ
นะครับ ค่าน้ำที่สะสมหมักหมมมาเนี่ยก็ก็ ก็เป็นการบริหารจัดการของคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ซึ่งซึ่งอบตเองก็ไม่ได้เข้าไปเก็บค่าน้ำค่าน้ำตรงนั้นนะครับ
อืม
ก็ เราก็ไม่ไม่อยากจะเอาปัญหาที่ เอ่อมันสะสมมานะครับมาเถียงกันที่ประชุมวันนี้ก็ได้ข้อสรุปว่าเราจะต้องสอบสวนหาข้อเท็จจริงให้ได้ว่าเงินที่เก็บมาหายไปไหน นะครับมันหายไปไหนแล้วก็จะต้องชี้แจงให้ได้ว่าเอาไปใช้จ่ายอะไรนะครับผมเองก็ท่านนายอำเภอก็ฝากว่า เดี๋ยวก็ต้องประชุมในคณะกรรมการชุดใหม่
ครับ
ที่จะต้องตั้งขึ้นชุดใหม่แล้วก็ส่งให้อบตในการดำเนินการในการบริหารจัดการค่าน้ำต่อไปต่อไปก็จะไม่มีปัญหาอะไร ส่วนการแก้ไขวันนี้ก็คือ ก็ผมก็ ในที่ประชุมก็ปรึกษากับท่านท้องถิ่นอำเภอจนถึงนายอำเภอ ตลอดถึงท่านปลัดผมแล้วก็คลังผม นะครับก็วันนี้ก็จะมีการอบตก็จะได้ไปชำระค่าไฟ ค่าไฟที่การไฟฟ้าให้แสนกว่าบาทนะครับแล้วก็
อืม
แล้วก็ก็จะได้เริ่มไฟฟ้าน่าจะต่อไฟได้วันนี้เลยนะครับเห็นนายอำเภอพูดเมื่อกี้
โอ้เยี่ยมมากครับ
ก็ดีใจกับชาวบ้านด้วยก็นายกเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับนอนไม่หลับมาสองสามวันแต่ทีนี้ปัญหานี้มันเป็นปัญหาใหญ่นะครับการแก้ปัญหาคนเดียวมันแก้มันแก้ไม่ได้
ครับ
นะครับเราต้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในในจังหวัดกาญช่วยด้วยนะครับก็เดี๋ยวก็คงจะเรียบร้อย ในวันนี้ก็ชาวบ้านคงได้ใช้น้ำน้ำไฟปกตินะครับส่วน
ครับ
คนที่ จัดเก็บค่าน้ำคณะกรรมการหมู่บ้านที่บริหารจัดงานจัดบริหารจัดการผิดพลาดเนี่ยเราต้องตั้งคณะกรรมการสอบโดยผมเป็นประธานการสอบ
อืม
ว่า ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับเราถ้า รู้ว่ากระทำความผิดเราก็ต้อง ต้องเรียกมาว่ากล่าวตักเตือนหรือต้องดำเนินคดีต่อไปเพื่อจะต้องชี้แจงกับสตงที่จะเข้ามาตรวจว่าเงินแสนห้าไปใช้อะไร
นั่นคือเคสตัวอย่างเลย
ถูกต้องครับ
ครับและนี่นะครับคือคนของแผ่นดินนะครับที่กล้าคิดกล้าทำที่จะช่วยเหลือชาวบ้านนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็อบอุ่นและสบายใจนะครับและนี่คือท่านนายกนะครับเกียรติซึ่งเป็นที่รักของพี่น้องประชาชนแม้จะมาเข้ามาบริหารงานแค่หนึ่งปีแต่ก็มาบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องชาวไทยผมพี่ต้นข่าววิถีคนกล้ารายงาน